สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอคุณครูวินนี่นะคะ ในการเรียนออนไลน์วิชาศิลปะอีกครั้งนะคะสำหรับเด็กๆ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนกันมานะคะ ตั้งแต่เปิดเทอมนะคะ นักเรียนก็ได้ทำงานหลาย ๆ ชิ้น แล้วครูก็สังเกตว่านักเรียนห้องนี้นะคะ มีทักษะและก็มีฝีมือในการระบายสีนะคะ สวยงามเกือบทุกคนเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีไม่กี่คนนะคะที่ยังต้องปรับปรุงนะคะ แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของทักษะการใช้สีนะคะ นักเรียนเริ่มระบายสีเป็นนะคะ เริ่มระบายทิศทางเดียวกัน เริ่มระบายสีอ่อน สีกลาง สีเข้มได้นะคะ เมื่อเรารู้ทักษะในเรื่องของการระบายสีแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการวาดภาพประกอบนะคะ เพราะว่าเราสามารถวาดสิ่งของนะคะ หรือตัวการ์ตูนได้เป็นชิ้นเป็นตัวเป็นอันแล้ว เราจะต้องรู้ในเรื่องของการวาดภาพโดยการจัดวางประกอบให้เป็นเรื่องราวว่าเราจะวาดภาพแบบนั้นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ วิธีการวาดภาพการจัดวางประกอบนะคะ ก็คือ 1. นักเรียนจะต้องมีโจทย์อยู่ในหัวว่า เราจะวาดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เมื่อเราคิดแล้วว่าเราจะวาดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ 2. เราจะให้อะไรนะคะในภาพของเราเป็นจุดเด่น และ 3 นะคะ ในเรื่องของระยะนะคะ เราก็จะต้องมีระยะอะไรที่มันอยู่ใกล้สายตาเราก็ต้องเป็นไงคะ ใหญ่มาก แล้วก็จะทำไมคะ ค่อยๆเล็กลง เล็กลง เล็กลงจนถึงระยะที่มันอยู่ไกลนะคะ นี่คือเรื่องของระยะ และที่สำคัญก็คือช่วงเวลานะคะ ภาพที่นักเรียนวาดเป็นช่วงเวลาไหน เช้านะคะ แสงแดดเป็นยังไง สีท้องฟ้าเป็นยังไง กลางวัน ฝนตกนะคะ มืดครึ้ม หรือแม้กระทั่งกลางคืนนะคะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญมากในการที่เราจะระบายสีนะคะ และเมื่อสิ่งเหล่านี้รวมกันนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการจัดวางองค์ประกอบของภาพ แล้วก็รวมถึงการเว้นระยะภาพ การเว้นช่องว่างของภาพนะคะว่าไม่วาดจนอัดแน่นจนเกินไป และก็ไม่ว่างจนโล่งจนเกินไปนะคะ นักเรียนต้องจัดวางให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษ เราจะมาดูตัวอย่างกันค่ะว่า การวาดภาพนะคะ ควรมีเทคนิควิธีอย่างไรอ่ะครูจะวาดในเรื่องของวันปีใหม่นะคะ หัวข้อโจทย์ของเราก็คือวันปีใหม่ เราจะวาดอย่างไรนะคะนี่คือกระดาษของนักเรียนนะคะ ใครที่ไม่ได้นำสมุดวาดรูปกลับบ้านนะคะ ให้นักเรียนวาดลงในกระดาษ A4 ก่อน แล้วค่อยเอามาแปะกาวติดกับสมุดวาดรูปนะคะอันนี้คือ สมุดของนักเรียนนะคะครูจะวาดเกี่ยวกับวันปีใหม่ วันปีใหม่ของครูก็ต้องมีต้นคริสต์มาสแล้วแหละนะคะ ต้นคริสต์มาสต้องมา ต้นคริสต์มาสแบบง่ายๆเลยนักเรียน นะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็กำลังวาดอยู่และก็ยังไม่เสร็จนะคะคุณครูให้กลับไปทำที่บ้านเป็นการบ้านนะคะ แต่อันนี้ก็คือ ครูมาทบทวนนะคะ ความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เจอกันในชั่วโมงเรียนนะคะเราก็จะเรียนออนไลน์แบบนี้นะคะ ก็ให้ไปทำต่องานของตัวเองนี่แหละและสามารถเอาไปตัดโทนเอาไปลบไปเสริมภาพได้บางคนวาดเสร็จแล้วลืมนะคะ อันนี้คือต้นคริสต์มาสของครู ประดับประดาตกแต่งด้วยสายรุ้ง นี่นะคะ แล้วของครูก็จะต้องมีกล่องของขวัญเยอะแยะมากมายเลย นักเรียนต้องรู้นะคะว่านักเรียนจะให้อะไรเป็นจุดเด่นของภาพ นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วข้างหลังครูก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นภูเขาหิมะนะคะเป็นภูเขาหิมะ นะแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งไม่ยากเลยนะคะเราจะต้องมีในเรื่องราวของอันนี้เป็นช่วงกลางวันนะคะ เป็นช่วงกลางวันนะคะแบบนี้ ไม่ยากเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมเมื่อวาดเสร็จแล้วนะคะระบายสี อย่าให้พื้นที่ว่างเป็นสีขาว ถ้าหิมะนะคะ นักเรียนจะระบายยังไง นักเรียนก็ควรจะระบายด้วยสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ตรงขอบด้านข้าง แต่ข้างในเว้นขาวได้นะคะ เพื่อให้สมจริง เพราะการระบายสีนะคะ โดยเหลือพื้นที่สีขาวเยอะมาก นั่นคืองานไม่เสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นนักเรียนจะต้องวาดภาพระบายสีนะคะ ให้เสร็จให้สวยงามให้สมบูรณ์แบบ แล้วก็นำมาส่งคุณครูนะคะ ในวันที่เราเปิดเรียนตามปกตินะคะ รอตรวจอยู่นะคะ อ๋อ แล้วก็ขอชื่นชมนะคะ ทางนี้เลย คนที่วาดรูปตอนนี้วาดที่สวยที่สุดในห้องเลยนะคะ ก็คือริวกิวกับการ์ตูนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเต็มใจนะคะ ส่วนคนอื่นๆก็สวยนะคะ แต่ว่ายังขาดทักษะในการระบายสีนะคะ แล้วก็การวาดภาพอีกนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับปรุงได้ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะวาดรูปสวยทั้งห้องเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูวินนี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย